สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะทำการทดลองเรื่อง เมล็ดพืชเต้นระบำสงสัยไหมว่ามันจะเต้นระบำได้ยังไง จะเต้นยังไงเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นเรารู้จักอุปกรณ์ก่อนที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะอย่างแรกเลยคือ น้ำเปล่า ตัวส่วนสำคัญเลยอันนี้คือ
น้ำ
ตาล
แก้ว ขวดโหล
อันนี้คือเมล็ดอะไรคะ
เมล็ดถั่ว
เมล็ดถั่วเขียวนะคะเมล็ดถั่วเขียวอันสุดท้ายสุดท้ายคือ ถ้ามีโซดาก็ต้องมีที่เปิดเตรียมไว้ด้วยนะเพราะว่ามันเปิดยากนะเป็นฝา ต่อไปเราก็จะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ2 3เดี๋ยวคุณครูขอ ผู้ช่วยนะคะในการทำการทดลองครั้งนี้หน่อยนะคะเดี๋ยวคุณครูขอเลือกเนาะ คนที่ยังไม่ค่อยได้ช่วยคุณครูมีใครบ้างนะ ใช่เหรอ
หนูยังไม่ได้ อาจารย์ยังไม่ได้
ไม่เป็นไร ให้อาตีมาอาตีน่าจะยัง ไหนมา ผู้ช่วยผู้เข้มแข็งเอาผู้ช่วยผู้เข้มแข็งก่อน ก่อนอื่นเราจะทำน้ำเปล่าก่อนเนาะ เดี๋ยวอาตีเทน้ำใส่ขวดโหลให้ครูนะคะ เอาแค่ ครึ่งโหลนี้นะ เทเลยครับ ค่อยๆยกเทเบาๆนะระวังมันหกนะ เทครึ่งนึง อย่าเบาเกินเดี๋ยวมันจะหล่นใส่มือยกโหลขึ้นลูก อีก อีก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  โอเค เอาละ จะปิด ฝาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวหก ต่อไป นะคะ ก็เป็น เอาถั่วเขียวใส่2 ช้อนนะครับ
2 ช้อน
ใส่ถั่วเขียว2 ช้อน
1 2 3
พอดีอาตีตักน้อยตะกี้ก็เลยให้ตัก3เลยนะคะ ปิดฝาไหมครับ
อีกอันนึงเต้นด้วย
เร็วๆปิดฝาเร็วๆดูซิมันจะเป็นยังไง
อีกอันนึงเลย อุ้ยมีอันนึงเต้นเลย
เต้นยัง
เต้นข้าง
เต้นแล้วเหรอ
เต้นข้างบน
อ๋อ เดี๋ยว อาตีเขย่าให้ครูด้วยนะเขย่า ระวังหล่นนะลูกเขย่าโอเคโอเคโอเค โอ้ครูเสียว ต่อไปพี่ไนท์เทน้ำโซดานะคะเดี๋ยวครูเปิดโซดาให้นะคะ เทเลยลูก เทใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เทใส่เยอะเกินไป
เทเร็ว โดนมือหนูน่ะเทแรง
เทใส่เยอะเกินไป
เทอีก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 
อีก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 
เทอีกลูก
อีกอีกให้เท่านี้อ่ะ โอ้
ตักถั่วเขียวใส่ครับ
ไม่พอ ไม่ทราบ
ใส่อีกเร็วๆนักเรียนสังเกตนะคะ สังเกตนะคะ เอาเร็วๆ ปิด ปึ๊บดูสิตอนครูปิดเป็นยังไง
เต้นระบำเต้นระบำ
เต้นระบำน้อยลงหรือช้าลงหรือเร็วขึ้น
ช้า
ไหนครูลองเปิดดูนะคะครูลองเปิดนะ เป็นไง
เร็วเร็
โอ
ว้
แสดงว่าเวลาครูปิดฝาไว้มันทำไมคะ
ค่อย อ้าวไม่เหลือตัวเดียว ลอยออกมาติดข้างบน ติดข้างบนไปแล้ว
เปรียบเทียบสองอย่างเดี๋ยวอันนี้ครูเปิดฝา ปุ๊บ
ไม่มีเกิดอะไร
ไม่มีเกิดอะไรขึ้นเลย
ถ้าเปิด
อันนี้ล่ะ
โอ้ มี
มีบ้างเนี่ยเพราะว่า
เต้นระบำแล้ว เต้นระบำ
ที่เมล็ดถั่วเขียวมันเต้นระบำได้เพราะว่าเราใส่โซดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าในโซดามีอะไร เต้นอีกไหมอ่ะ
ไม่เต้น
ไม่เต้นแล้วเพราะว่ามันลงไปนอนแล้วนะคะ
นอนหลับแล้ว
ในโซดามันจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เวลา เราเปิดฝาปั๊บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันอยากออกมาจากน้ำนะคะเพราะว่า เขาอัดน้ำอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใส่ไว้ในน้ำ ไว้ในขวดแบบนี้พอเราเปิดปุ๊บมันก็จะเกิดฟองใช่ไหมคะเวลาเราเทเพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันดันตัวออกมาจากน้ำเข้าไปสู่อากาศนั่นเองมันก็เลย ทำให้ถั่วเขียวอะ เต้นระบำนะคะเพราะมันโดนฟองเพราะมันเต้นระบำเพราะโดนอะไรคะ
โดนฟอง
โดนฟองของโซดานั่นเองนะคะ ถ้าจะสังเกตให้ดีๆนักเรียนสังเกตเห็นฟองอะไรติดอยู่กับ
ฟองอากาศ
ฟองอากาศใช่ไหมคะติดอยู่กับอะไรคะ
ติดอยู่กับ
เมล็ด
เขียว
เมล็ดถั่วเขียวใช่ไหมส่วนน้ำเปล่ามีอะไรติดไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยธรรมดามากเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำเปล่าไม่มีก๊าซแต่ฝุ่น
ถูกต้องน้ำเปล่าไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง ในโซดามีอะไรนะ
มีก๊าซ
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเราไม่กินมีประโยชน์กับร่างกายอะไรไหม ไม่มีทำให้กระเพาะเรา เป็นแผลด้วยเพราะไม่จำเป็นไม่ต้องกินเลยนะน้ำอัดลมนะคะ ดูชัดๆทีนึงเห็นไหมฟองน้ำที่เกาะ
ว้าว
ฟองอากาศนะคะ จับได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จับได้ไม่เป็นไร ใครอยากชิมมีใครอยากชิมไหม
ไม่
เห็นไหมชิมไม่ได้เนาะมันไม่สุกไม่ได้ถั่วเขียวนะคะ
อันนี้มันมีฝุ่นนิดนึง ตอนนี้ของมันต้นไม้
เอา นักเรียนคะเดี๋ยวครูขอตัวแทนผู้ช่วยครูอีกสักคนหนึ่งเนาะมาช่วยครูเทน้ำนะคะ อุ้มมา
ไม่ได้ทำ
เอา เท
ไม่เป็นไร
ครึ่งหนึ่งนะคะ เทอีกค่ะเทอีกเทอีกค่ะเอาพอ มาแล้วลินมา ต่อไปเทโซดา ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง มาอันดามา เอาหนูเทใส่ครึ่งหนึ่งเลยเทเลยค่ะอันดาถือหลอดค่ะเดี๋ยวหลอดใส่ทั้งสองแก้วเลยนะพอเพื่อนเทเสร็จนะคะเทให้เยอะลูก อ๋อ อ้าวอันดาวางเลยค่ะเป็นยังไงสังเกตหลอดสิคะเป็นยังไง
ไม่
อันนี้เป็นยังไงคะ
ไม่มี
ต้องจับลูก
อันนี้ลอยอ่ะ
อันนี้ลอยอันนี้อะไรคะ
ไม่ลอ
ก็คือจมนั่นเองเนาะ
ย อันนี้มีฟองอากาศ
เพราะว่ามันมีฟองอากาศดันใช่ไหมคะ
มีฟองอากาศ
ฟองอากาศก็คือก๊าซอะไรคะ
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์ทีนี้ครูลองทดสอบเอาหลอดออกค่ะเดี๋ยวครูลองทดสอบเอาน้ำตาลใส่เอา อุ้มเอาใส่เอาน้ำตาลใส่ไปในถ้วยนี้ เอาใส่แก้วนี้เอาสังเกตน้ำตาลนะคะเป็นยังไงคะ นี่เป็นยังไงคะดู
อันนี้ฟอง
มีฟองฟูขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไม่มีมันกำลังลอกน้ำตาลออก
มันกำลังทำอะไรกับน้ำตาลนะ
อันนี้
เขาเรียกว่าละลายน้ำตาลนะคะนักเรียน
อันนี้กำลังละลาย
แต่อันนี้มันมีฟองออกจากน้ำตาลด้วยเห็นไหม เพราะว่าในเม็ดน้ำตาลมันมีอากาศอยู่นั่นเอง นะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เลยดันออกมาแล้วก็ลอยขึ้นมาสู่อากาศนั่นเองนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดีไหมคะ
ดี
ไม่ดีมันทำให้โลกร้อนก๊าซอะไรดีคะ ก๊าซออกซิเจนเอาไว้หายใจ นะคะ สังเกตได้เลยค่ะ
ทีนี้ละลายหมด
ดูซิว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน น้ำตาลนั้นเป็นก้อนนั้นเป็นอันนี้หมดยังลูกละลายหมดยังคะ
ละลาย ละลายหมดแล้วเหลือนิดเดียว
แล้วนี่ล่ะโซดาล่ะลูก
กำลังละลายหมดแล้วเดียว
โอเค
ที่ดีกว่า
ระเบิดไหมคิดว่า
ไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดหรอกนะคะ
โอ้ ถ้าเป็นสาย
เด็กๆปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง จากการทดลอง เมล็ดพืชเต้นระบำนะคะเรามาดูซิว่าเราได้ความรู้อะไรเราสังเกตเห็นอะไรบ้างจากการทดลองนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆได้วาดรูปประกอบการทดลองมาให้คุณครูดูแล้วนะคะ น้องภูมิจากที่หนูได้ เห็นการทดลองมาแล้วนะคะได้สังเกตใกล้ๆหนูเห็นอะไรบ้างคะ
หนูเห็นพืชเต้นระบำแล้วก็มีฟองอากาศเกาะอยู่กับ เม็ดถั่วเขียว
โอ้โหเยี่ยมมากเลยแล้วบนเห็นไหมครับ
เห็นครับ
เห็นอะไรอีกไหม ครูใส่น้ำตาลลงไปมันเป็นยังไงบ้างคะ
มันละลาย
มันละลายแล้วมีฟองไหมมีฟองฟูขึ้นมาไหมคะ
มีครับ
มีนาล่ะหลอดเป็นยังไงลูกหลอดมันลอย อันไหนลอยอันไหนจม
โซดา
โซดามันลอยหรือจมคะ
ลอย
หลอดที่อยู่ในโซดามันลอยใช่ไหมคะนะคะแต่ก็สรุปได้ว่า ในโซดามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เมื่อเราเทถั่วเขียวใส่ลงไปปั๊บใส่ในโซดาปั๊บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะพุ่งตัวออก มาจากน้ำเป็นฟองๆนั่นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ มันเลยไปดันให้ถั่วเขียวทำไมคะ เต้นระบำมันเด้งเด้งดึงเด้งดึงกันน่ะมันก็เลยเหมือนถั่วเขียวเต้นระบำแต่ในน้ำไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พุ่งออกมามันเป็นยังไงถั่วเขียวเป็นยังไงคะ
เต้นระบำ
เป็นยังไงนะ มันเด้งไหม
ไม่
ไม่เต้นเลยนะส่วนหลอดวางลงไปในโซดา ก็ทำไมคะลอยไหม
ลอ ย
เมล็ดน้ำ ก้อนน้ำตาล พอใส่ลงไปในโซดาเป็นยังไงคะ
มีฟอง
มีฟองฟูขึ้นมาอย่างแรงเลยใช่ไหม โอเค การทดลองวันนี้ก็ แค่นี้นะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อย